Action
สวัสดีค่ะ Bangphlat hotline News วันนี้นะคะ วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นะคะ เราอยู่ที่ชุมชนวัดเทพ แล้วก็มีกิจกรรมคือฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ ให้แก่ประชาชนโดยรถ บี เอ็ม วี ค่ะของกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะว่าเริ่มต้นด้วยที่ไหนก่อน เชิญค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเข้ามาวัดอุณหภูมิ พอวัดอุณหภูมิเสร็จ ที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ ก็จะมีเอกสารให้กรอกโดยมี นี่นะคะ ให้ใส่อุณหภูมิลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกันที่นู่น ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ พอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมายืนณจุดนี้ จะมีน้องคนสวยนะคะ รอรับอยู่นะคะ เสร็จกัดจากการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ นี่ขึ้นด้านนี้ก่อนนะคะ ในการฉีดโอ้ยเมื่อกี้เราได้ภาพบรรยากาศในการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วบนรถนะคะ ก็จะมาพัก นะคะ ดูอาการอีกสามสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปสอบถามอาการกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ใครใครคนไหน
คุณสุกัญญาบัวอ่อน
ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณพี่นะคะที่ฉีดเรียบร้อยแล้วเนาะ นั่งดูอาการนะคะ มีอาการเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า ไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ
ครับผม ไม่มีเลย
ปกตินะคะ นี่เรารอนานหรือยัง
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ตัวเราไปนะคะ ก็คืออันนี้ให้ไปโรงพยาบาลนะคะเนาะ แล้วก็วันนี้ค่ะเอานั่งครบสามสิบนาทีหลังฉีดวันนี้เราจะได้ใบรับรองการ
สามสองหนึ่ง action
ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับท่านผอ.เขตบางพลัดนะคะ ท่านเอื้อจิตเปลี่ยนคำนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา ทราบการดำเนินการในวันนี้นะคะ จากท่านผอ.ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะอ่าจากรถเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครนะคะอ่า บี เค Mobile นะคะ อ่ามาบริการพี่น้องประชาชนที่ที่ที่วัดเทพนารีเนี่ยเป็นครั้งที่ครั้งที่สองเป็นเข็มที่สองเนื่องจากว่าท่านผู้ว่าเนี่ยท่านมีความเป็นห่วงมากท่านอัศวินขวัญเมืองเนี่ยมีห่วงพี่น้องประชาชนก็กำชับพวกเราทุกคนในเขตบางพลัดเนี่ยให้ดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ อ่าให้ดีอ่าหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเป็นอย่างไรนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้สอบถามพี่น้องที่ได้ได้ฉีดไปแล้วว่าตอนที่ท่านฉีดเข็มที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะคะก็จะมีบางท่านมีอาการบ้างเล็กน้อยอ่าแต่โดยภาพรวมก็คือดีนะคะแล้วก็ ถามว่าวันนี้มาฉีดเข็มที่สองมีอาการอะไรไหมก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะก็ได้บอกไปว่าให้ดูแลตัวเองยังไงนะคะ ก็ มีความสบายใจจากที่สังเกตดูคนที่มาฉีดวัคซีนในวันนี้เนี่ย ก็รู้สึกมีความอุ่นใจนะคะมีความสบายใจว่าตัวเองสามารถที่จะไปประกอบกิจการได้นะคะดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความครอบคลุมนะคะก็อยากจะให้พี่น้อง ชาวบางพลัดเนี่ยท่านใดก็ตามที่ได้เคยมาฉีดวัคซีนที่ จากรถ บี เอ็ม วี ตรงสะพานพระรามแปดนะคะเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเข็มที่สองท่านจะต้องมาฉีดนะคะที่ใต้สะพานพระรามแปดนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะสองห้าหกสี่นี้นะคะด้วยความเป็นห่วงจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านผอเขตเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
สามสองหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะในบรรยากาศของการได้รับการฉีดวัคซีนในวันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ